กลับเข้าสู่ Hot News นะครับ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานั้นองค์การอนามัยโลกกำหนดให้วันที่ สิบ ตุลาคมเป็นวันสุขภาพจิตโลกครับ มีวัตถุประสงค์ก็คือรณรงค์ให้ประชากรโลกตระหนักถึงความสำคัญของสุขภาพจิตและปัญหาการเจ็บป่วยทางจิตซึ่งอาจจะเป็นปมปัญหาส่งผลให้เกิดอาการคิดฆ่าตัวตายได้นะครับ หลังจากที่พบว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นั้นมีคนไทยเสียชีวิตจากการฆ่าตัวตายครับมากกว่า สามพันเก้าร้อย รายต่อปี เฉลี่ยเดือนละ สามร้อยยี่สิบแปด คนประมาณวันละ สิบถึงสิบสอง คนนะครับหรือทุกๆสองชั่วโมงมีคนไทยฆ่าตัวตายสำเร็จหนึ่งคนโดยพบว่าเป็นผู้ชายฆ่าตัวตายมากกว่าผู้หญิงนะครับและก็อยู่ในช่วงวัยผู้ใหญ่หรืออายุ สี่สิบถึงสี่สิบสี่ ปีฆ่าตัวตายมากที่สุดนะครับโดยใช้การแขวนคอ เป็นวิธีการทำร้ายตัวเอง ซึ่งข้อมูลจากกลุ่มจังหวัดเครือข่ายที่เรียกว่าร้อยแก่นร้อยแก่นสารสินนะครับคือจังหวัดขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ดและกาฬสินธุ์พบว่าในช่วงสามปีที่ผ่านมาอัตราการฆ่าตัวตายในพื้นที่นั้นมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง คุณสุบงกตสุแก้วยังอยู่ที่ขอนแก่นเพื่อนำเสนอการดูแลผู้ป่วยทางจิตและวิธีการดูแลสภาพจิตใจของตัวเองและคนรอบข้างให้ห่างไกลการฆ่าตัวตาย ติดตามจากรายงานนี้ครับ
การทำงานของคณะแพทย์และพยาบาลโรงพยาบาลจิตเวชขอนแก่นราชนครินทร์ในการให้คำปรึกษาและดูแลผู้ป่วยทางจิตซึ่งในแต่ละวันจะมีผู้ป่วยนอกเข้ามาใช้บริการประมาณวันละ สี่ร้อย คน ตึกฝ้ายคำแห่งนี้ให้บริการดูแลรักษาผู้ป่วยชายตั้งแต่ผู้ที่มีอาการทางจิตไปจนถึงผู้ป่วยที่พยายามฆ่าตัวตาย เช่นผู้ป่วยรายนี้ที่แม้จะมีอาการดีขึ้นแต่ยังคงรู้สึกว่าครอบครัวไม่ต้องการและฝังใจกับคำพูดที่ว่าเป็นคนบ้า
ก็ พี่สาวก็ส่งตังค์มาให้ใช้อยู่ครับ ก็สบายดีครับแต่ผมไม่ค่อยได้ช่วยงานบ้านพ่อแม่เท่าไหร่ครับ
เพราะว่าอะไร
เพราะว่า เขาหาว่าผมบ้า
คนอื่นเขาจะพูดยังไงไม่สำคัญ
ครับ
ไม่สำคัญเท่าสิ่งที่เราเป็นหรือเราทำ
ครับ
นะ
ครับ
ถ้าเกิดเราเนี่ยยังทำงานได้เราดูแลตัวเองได้
ครับ
เราช่วยเหลือการงาน แม่ได้
ครับ
ทำประกอบอาชีพได้คนอื่นเขาว่าไงก็ก็แล้วแต่เขา ครับ
การดูแลผู้ป่วยทางจิตไม่เพียงการให้ยาเพื่อรักษาอาการเท่านั้น
นี่สำคัญจริงๆเดี๋ยวต่อไปค่อยมาทำสกู๊ปนะครับเพราะว่า
แต่สิ่งสำคัญคือการอำนวยความสะดวกและการใส่ใจเฝ้าดูแลอาการอย่างใกล้ชิด
เหมือนมันเป็นตราบาป ที่ทำให้เขา เหมือนเออ
ที่นี่จึงมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดทั่วทั้งตึก
ใช่ กับหมู่บ้านว่า โอเคเมื่อมี
โดยเฉพาะห้องพักเหล่านี้ถูกออกแบบเพื่อตอบสนองและรองรับอาการของผู้ป่วยซึ่งในช่วงเวลาสามวันแรกผู้ป่วยที่มาใหม่จะต้องอยู่ในห้องฉุกเฉินเพื่อประเมินความเสี่ยงเช่นพฤติกรรมความพยายามฆ่าตัวตายอุบัติเหตุอาการก้าวร้าวและการหลบหนี
ว่าจะต้อง
คนไข้จิตเวชนี่เขาจะมาจากสองทางใหญ่ๆก็คือด้านหนึ่งก็คือจากอาการทางจิตของเขาก็คือหูแว่วเสียงสั่งให้ฆ่าตัวตายหรือว่าสั่งให้วิ่งเอาศีรษะโขกผนังค่ะหรือว่าอีกอันนึงก็คือสั่งว่าเออตัวเองนี่ไม่ดีแล้วนะเป็นคนที่ไม่มีค่าไม่มีใครต้องการนะคะเสียงสั่งหรือว่าหลงผิดอย่างนี้นะคะว่าในร่างกายเราดีเป็นสิ่งไม่มีประโยชน์แล้วเลือดเสียแล้วในร่างกายเพราะฉะนั้นก็ต้องทำร้ายมันซะทำนะคะตรงนี้และอีกส่วนนึงก็คือในเรื่องของจากภาวะซึมเศร้านะคะตรงนี้แต่ถ้าในกลุ่มเคสผู้ชายจะน้อยค่ะซึมเศร้าค่ะจะมาจากการทางจิตจะมากกว่าค่ะ ก็จะบอกได้เลยนะคะว่าไม่น่ากลัวนะคะแต่สำหรับภาพคนข้างนอกอาจจะคิดว่าโรงพยาบาลจิตเวชน่ากลัวแต่ถ้าได้เข้ามาสัมผัสแล้วจะ รู้สึกได้ถึงบรรยากาศที่เราให้การบริการด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์
แพทย์และพยาบาลยังให้คำแนะนำว่าทุกคนควรให้ความผูกพันสายสัมพันธ์อย่างแน่นแฟ้นความใกล้ชิดและความห่วงใยจะช่วยป้องกันปัญหาการฆ่าตัวตายได้ที่โรงพยาบาลแห่งนี้จึงพยายามสร้างพื้นที่ให้ผู้ป่วยทุกคนได้ผ่อนคลายและใช้ชีวิตที่ไม่แตกต่างจากบ้าน เมื่อแพทย์และพยาบาลได้ประเมินแล้วว่าผู้ป่วยทางจิตรายนั้นผ่านภาวะที่มีความพยายามฆ่าตัวตายและมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนก็จะอนุญาตให้ออกภายนอกอาคารนะคะเพื่อที่จะฟื้นฟูสภาพจิตใจและอยู่ร่วมทำกิจกรรมกับเพื่อนๆ ปรวิทยถาถ่ายภาพสุบงกตสุขแก้วรายงาน
มาดูคดีฆาตกรรมนักท่องเที่ยวอังกฤษที่เกาะเต่านะครับวันนี้อัยการจังหวัดสมุยได้เรียกพนักงานสอบสวนเข้าชี้แจงหลังจากพบว่าสำนวนไม่สมบูรณ์โดยเฉพาะประเด็นการรับสารภาพของผู้ต้องหานะครับ นายไพบูลย์อาชวานันทคุณนะครับหัวหน้าอัยการจังหวัดเกาะสมุยเปิดเผยว่าหลังจากที่ได้ตรวจสอบสำนวนคดีฆาตกรรมสองนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษบนเกาะเต่าไปแล้วกว่าสามร้อยหน้ายังพบว่าเอกสารไม่สมบูรณ์ ในส่วนคำให้การของผู้ต้องหาซึ่งได้เรียกพนักงานสอบสวนเข้ามาชี้แจงและแก้ไขครับ ส่วนการนำสำนวนส่งฟ้องต่อศาลจังหวัดเกาะสมุยนั้นก็ยังไม่สามารถตอบได้ว่าจะส่งฟ้องได้เมื่อไหร่ซึ่งขณะนี้ทางสำนักอัยการจังหวัดเกาะสมุยก็ได้สั่งตั้งกรรมการขึ้นมาทำงานครับเพื่อความเพื่อตรวจสอบอย่างละเอียดเพราะเป็นคดีที่ประชาชนสนใจเพราะฉะนั้นจะส่งฟ้องหลักฐานก็ต้องครบถ้วนและถูกต้อง ขณะที่นายชรินนายชนินเลี้ยงสุวรรณนะครับผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดเกาะสมุยพูดถึงความเป็นอยู่ของผู้ต้องหาชาวพม่าทั้งสองรายนะครับว่า เนื่องจากผู้ต้องหานั้นก่อคดีอุกฉกรรจ์เรือนจำก็ได้เพิ่มกำลังในการดูแลผู้ต้องหามากเป็นพิเศษโดยแยกแดนขังให้อยู่ในความดูแลของผู้คุมตลอดเวลานะครับ วันนี้หมดเวลา Hot News นะครับท่านชม Hot News ได้ ทุกวันนะครับสามทุ่มสี่สิบห้าถึงสี่ทุ่มตรงท่านแจ้งเรื่องราวร้องทุกข์เข้ามาที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า ห้า ห้า เก้า หก ศูนย์ เก้า หก ห้านะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ